ดีค่ะอันน้องตองมาแล้วค่ะเสื้อแมทได้ไหมลูก น้องตองมาแล้วค่ะ มี เอฟ ซี นะคะ อยู่บ้านอันนี้ค่ะนี่ บ้านหนองแคนนี่ค่ะ
อืม
เพิ่นเห็นอยู่คลิปแล้วเพิ่นว่าน้องตองไม่ได้สุดเสื้อแล้วเพิ่นละเก็บเฮอค่ะเมื่อวานนี้ไปดงหลวงพอดี
มา
และมาจอดเอาอยู่ตรงร้านน้ำปั้นเซิงโรงเรียนนั่นแหละค่ะนี่
เออ อืม
เพิ่นฟ้าสุดมาเฮอน้องตองเด้อค่ะเด้อ
อยู่บ้านหนองแคนอ้าวสวัสดีค่ะเอออ้าวขอบคุณมากนะครับ
จ้าน่ารักหลายๆเนาะค่ะน้องตองเนาะค่ะ
เออ
แม่ผู้ใหญ่ก็ฮอดลืมซื้อเพิ่นแล้วเพิ่นเอาเฮามาเดินเคืองเนาะค่ะเนาะไลฟ์สดแล้วเพิ่นละอันบอกเฮอแวะเอาค่ะ
อืม อยู่อยู่บ้านหนองแคนบ่
เพิ่น บ้านหนองแคนนี่แหละค่ะแล้วก็เพิ่นว่าเนี่ยละเก็บมาเฮอน้องตองอี
<laughs> ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็ขอให้มีความสุขเยอะๆเด้อบ้านน้องแคนนะครับวันนี้ก็เป็น เอฟ ซี อืม
เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี เฮานี่ล่ะเป็นทั้ง เอฟ ซี แม่ผู้ใหญ่เป็นทั้ง เอฟ ซี ลุงว่างเพิ่นเฮากำลังเจอเบิดผู้คน
เออ ครับครับ อืมอ่าน้องตองก็สวัสดีบ้างเนาะสวัสดีเอฟ
ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาโอย อวยพรอวยพร
โอ้ยพ่อมึงรู้สรุปเป็นอยู่บ่
เออ อวยพรอวยพรบ้างเนาะอวยพรให้ เอฟ ซี ที่ฝากเสื้อไม่ให้น้องตองให้มีความสุข แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ
ไปแล้วจ้าคุณโพธิ
ครับ อืม มาเลยอ้าวสวัสดีสวัสดี
ค่ะค่ะน้องตองมารับแล้วเด้อจ้า
ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ็ดอีหยังกันเนาะนี่
ไปทางโลเดี๋ยวนี้นะ
เออ มารับเสื้อค่ะ
มาลอยกะเพราเจ้าดิแหละ
โอ้ยยังว่าอร่อยเอาหัวโลกกะเพราแม่นะมีอึดมียะ
โอ้เสืองามบ่
โอ้เอฟซี
ครับ
เพิ่นฟ้ามาเฮอเสื้อผ้าเพิ่นที่ใส่แล้วและลูกสาวเพิ่นน่ะนะ
โอ้ เออครับผม
เพิ่นเห็นน้องตองมันไม่ได้แล้วเพิ่นละเก็บเฮอเมื่อวานนี้
เป็นกำลังใจที่ดี
งั้นละเก็บมาเฮออี
<laughs> น้องตองเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับ
เนาะ
อันนี้บ่ลูกสาวเพิ่นนี่
เออ ครับนี่แหละลูก
ลูกสาวนี่แหละลูกสาวลุงว่างละนี่นะ
โอ
ลูกสาวคนเล็ก้เลยครับเนี่ย
ยามนั่นไปไปล่ำน้องเขาอยู่บ่นี่
ไปอยู่ครับ
บ่ โอ
อืม้ จะอาซิให้ไปอยู่
เออครับ
อืม เนี่ยได้เสื้อผ้าแล้วตองเลย
ถ้าเสื้อผ้าแล้วค่ะมาโหลดคลิปอยู่นี่บ่ลุงว่าง
เออ
เจ้าแหงมาโหลดคลิปอยู่คนสาปุยบ่
ไม่ได้เน็ต
เออ มาโลดอยู่นี้เพราะว่า
เน็ตเจ้าได้อยู่บ่เน็ตนะถามนะมาแม่ใหญ่ถามนะเรื่องเน็ต
จ้าคือกัน
ขี่รถไปโหลดอยู่เสาไปแล้ว
อืม
ตอนนี้รู้แล้วปัญหามันคืออะไร
เป็นอะไรล่ะคะ
เอ่อเขาโทรไปที่ศูนย์อ่ะ เขาบอกว่าตอนนี้เขาที่ศูนย์เขายังไม่รู้ว่ามันเกิดเพราะอะไรเขาหาจุดไม่เจอ
โอ้ หาบางนู้นนี่มันมีแต่เกิดพออันวันทุกข้อบ่
ที่ที่เน็ตไม่แรงอ่ะ
ไม่เป็นทั้งดงหลวง
เป็นทั้งหมดใช่ไหม
โอ้
เป็นทั้งสายนี่เลยเป็นทั้งหมดกกตูม้
โอ สมพ่อเนาะค่ะเนาะ
ขัวสูงเป็น
อืม
โหลดคลิป
หมดเลยเขาบอกว่า
คลิปเดียวทั้งวันแม่ผู้ใหญ่
โทรโทรไปเขาบอกว่าไม่ไม่ใช่แค่
ไม่ได้เลย
เออ
กกอกครับว่าตอนนี้มีคนร้องเรียนเข้ามาทั้งดงหลวงเลยเขาบอกงี้
โอ้ยแมนความ
เขาหาหาสาเหตุไม่เจอตอนนี้วุ่นวายไปหมดเลยเขาบอก
อ๋อค่ะแม่ผู้ใหญ่ละวุ่นวายนึกว่าเป็นตะห้องแม่
เออ
เออ
และลูกลีลูกล่น
ไม่ไม่ไม่เป็นทั้งหมด
อันนี้ผมคิดว่าเป็นจากโทรศัพท์ผมโอ้ย
พอจะ ไม่ไม่ไม่
แม่ผู้ใหญ่ก็แล่นไปหาผู้นั้นแล่นไปหาผู้นี้มันคือผู้
ผมเพิ่งรู้
เออ
ที่วางหันละ
แล้วเมื่อวานผมก็โทร
โอ้ค่ะค่ะ
ก็เลยวันนี้ว่าจะโทรก็เลย อันพี่ยาย่าบอกไม่ต้องโทร
<laughs>
เดี๋ยวพี่จะบอกปัญหาเขาบอกโอ้เมื่อวานโทรไปแล้ว
โอ้
เขาบอกว่ามันเป็นทั้งหมด
อ๋อค่ะ
โอ้
อืม
โอ้ไม่น่าแล้วเนาะค่ะเนาะ
เขากำลังหาทางแก้ไขปัญหาอยู่
ขนาดแม่ผู้ใหญ่ไปโลดสามแยกก็คือเก่านะแม่ไปโลดบึงล่ะ
โอ้ไปโรดสกล
มิดจีลี
เป็นรถสักคนพุ่นหรอ
ลุบแล้วเนาะไม่ได้คาคลิปแล้วโทเลอร์
ลุกคาน้ำมัน
เออ
ลุบลุบ
ก็ได้คาน้ำมันหมด
อ้าวผมน่ะหลวดสองวันยังไม่มา
ฮะเดี๋ยว
ผมกระโดดจะอยู่สี่แยกสามแยก
ถามมึงลุงว่างโลดสองมือยังไม่ได้จะคลิปบอกคะ
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่สองคลิปหลุด
โลดสองวันได้สองคลิป
<laughs> เออวันละคลิป
แม่ใหญ่เมื่อวานนี่เขาเบิ้งบดลุงพลได้รองเท้าน่ะแม่ใหญ่โลดทั้งวันไม่ได้จักคลิป
เออ อืม
อืม
ขึ้นไลน์ก็เดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็มา
บอกเอฟ ซี โทรแจ้งให้หน่อยเด้อ
หมุนหมุนหมุน
เออ หมุนหมุนเลยขึ้นขึ้นไลน์
เออ ฝาก ฝาก เอฟ ซี โทรแจ้งให้แม่ผู้ใหญ่หน่อยเด้อค่ะมันโหลดคลิปไม่ได้ มันโหลดคลิปไม่ได้เนาะน้องตองเนาะ
เออ <laughs> เออ
น้องตองดีใจนะคะเพิ่นได้สุดงามนี่
อืม ได้ชุดสวย ชุดสวยน้องแมน
ตรงข้ามโรงเรียนร่มเกล้าน่ะนะบ้านหนองแคนน่ะ
เออ
ค่ะตรงตรงข้ามโรงเรียนร่มเกล้านะคะ เพื่อนบอกให้มาจอดเอาเลยเมื่อวานนี้แม่ผู้ใหญ่ไลฟ์สดบอกว่า
อยู่ร้านน้ำปั่น
มาจอดแวะร้านน้ำปั่นสีชมพูเนี่ยเด้อจ้ามาแวะเอาเสื้อผ้าให้น้องตอง เพื่อนบอกว่าอย่างนี้ดี
เออถ้าลุงวางไปก็ไม่รู้แต่ถ้าไม่ไปกับผู้ใหญ่ <laughs> นะ
เราแวะไปก็ไปอันขอบคุณเพื่อนได้ขอบคุณเลยค่ะ
อ่า ขอบคุณมากนะครับขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นกำลังใจให้ช่องลุงวางด้วยแล้วก็ให้น้องตองด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ